หันหลังออกหันหลังออก
กลัวไหมครับนักเรียนกลัวไหม กลัว พูดที่กลัวครับกลัวครับ
ลุกมือซ้ายจับนี่ไว้ ลุกอย่าเพิ่งไป
หันหลังไป
เปลี่ยนตำแหน่งเบรก ไปค่อยๆโน้มหนักลงไป ค่อยๆเดินมามือซ้ายจับนี่ไว้
เฮ้ยปล่อยเบรกไหมเล่า
เบรกนี่คือตัวรักษาชีวิต
ใครปล่อยเบรก
ปล่อยเบรกก็คือปล่อยชีวิตจำไว้โอเคดีไม่ได้
ปล่อย ทุกอย่างจับไว้
ลงไป
ปล่อย
ร้อยยก รู้เรื่อง
ตามเป็นไงครับ
ทำอะไรก็ได้ร้อยยก
คุณจะช่วยทำน้ำหนักแค่นี้แหละขาต้องตึงตลอดขาตึงตลอดดีดี นึกถึงเมื่อวานนึกถึงเมื่อวานทำยังไง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร
นักเรียนจ่าอากาศชุดใจเพศมีอะไรไหมครับเอาแล้วเอา
ขาตึงครับขาตึงดีมากแขนซ้าย
เฮ้ยถีบตัวยันไว้ดิยันไว้
ตึง รายงาน
ผมนักเรียนจ่าอากาศพานาถพอยูรอทหารสารอาวุธชั้นปีที่หนึ่งพร้อมแล้ว
ไปไกลหน่อยไปไกลหน่อยไกลหน่อย
ดี
ดีมากดีมากนักเรียนดีมาก
ค่อยๆปล่อยไป
ถึงพื้นเลย
เหลืออีกคนดิ
16 คนพี่
โอ้โหเหี้ย
บอกให้เชือกอยู่ข้างหลังไอ้บอกให้เชือกอยู่ข้างหน้า รู้เรื่องไหมเนี่ย วิ่งถอยหลังไปดิ
ลงต่อ